คนเก่งได้เวลาหม่ำๆแล้วครับ มาเลยอ้าวเดินมาเดินมาเดินมานี่ อาหารของหนูวันนี้มามีเพิ่มอาหารให้ด้วยนะ <laughs> ยิ้มยิ้มน่ารักมาเลยลูกมาอ่าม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 าเลยลูกมาเลยลูกกินเลยครับหิวเหรอ อ่าเมื่อกี้ตอนไปเลือกตั้งหนูไปเดินเล่นมาสิบนาทีนะหนูก็เลยจะน่าจะหิวเนาะนี่วันนี้มามีเพิ่มให้หน่อยหนึ่ง ห้ากรัม <laughs> หน่อยมากๆแต่เมื่อเช้าหนูได้กินไก่ ไก่กรอบไปแล้ว หนึ่งชิ้นครึ่งก็ประมาณ เจ็ดแปด กรัมเนาะมามีชั่งอาหารหนูทุกอย่างแหละ <laughs> เพราะว่าหนูต้องลดความอ้วนไงหนูกินจะกินอะไรมามีชั่งหมดอ่ะเออ แล้วก็ น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวดูซิว่าประมาณนี้โอเคไหม นะเพราะว่าที่มามีคำนวณว่าหนูควรที่จะต้องได้วันหนึ่งประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมเพราะว่ามันคือปริมาณของพอดี้อะแต่หนูไม่ได้กินแต่พอดี้ไงหนูกินอาหารเปียกด้วยแล้วจริงๆแล้วอาหารเปียกเนี่ยมันเจ็ดสิบกรัมก็จริง แต่ว่ามันมี โปรตีนอยู่ในเนี้ยมันมีเนื้อจริงๆอ่ะอยู่แค่ประมาณสิบห้ากรัมเองมั้งหม่ามีไปคำนวณแล้วที่เหลือมันเป็นน้ำเออเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเราตัดไอตัวน้ำออกไปอ่ะหนูได้ เนื้อเนื้อจริงๆอ่ะต่อวันอ่ะแค่สองร้อยสามสิบห้ากรัมเอง เออแต่พอเรานับน้ำด้วยมันเลยกลายเป็นสองร้อยเก้าสิบกรัมไง แต่หม่ามีจะให้หนูเออเหลือแค่สองร้อยห้าสิบกรัมตามสูตรของพอดี้มันก็อาจจะไม่ใช่แล้วเพราะว่าหม่ามีลืมไปว่าอาหารเปียกส่วนใหญ่มันเป็นน้ำอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ลองดู ปริมาณที่เขาเขียนเอาไว้ข้างถุงเนี่ยมันก็คือปริมาณประมาณเนอะต้องดูด้วย activity ของเตี้ยก็เยอะเนอะลูกเนอะอ่า โอ้โหกินเก่งจังเอาให้หมดเอาให้หมด อืมก็ดูว่าถ้าเขากินแล้วแบบว่า มีแรงวิ่งเล่นอ่าไม่หิวโหยเกินไปอ่ะก็คือใช่โอเคเก่งมากครับอืมแต่ว่า <laughs> คุณป้าป้าที่สวนก็บอกว่าลดอาหารดีแล้ว คุณป้าป้าบอกว่าหนูจ้ำม่ำมากเลยต้องลดบ้างนะลูกนะอ่าโอเคครับอ่ะนั่งเล่น <laughs> รอนะอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีค่อยไปวิ่งเล่นกัน ลมแรงได้กลิ่นฝนจากไกลๆเหมือนฝนจะตกเลยค่ะเมื่อกี้เช็คแอปด้วยแหละ ฝนก็ตกอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่ด้วยนะไม่รู้จะมาถึงตรงเราหรือเปล่าในแอปบอกว่ามาไม่ถึงแต่ก็ไม่แน่หรอกถ้าลมแรงอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะพัดมา อ่ะลูกรีบวิ่งเล่นลูก ฝนตกแล้วค่ะยิ้มหิมแต่เตี้ยก็ยังอ้อยอิ่งมามีบอกว่าฝนตกแล้วให้กลับบ้านดูสิ ขืนฝนตกแล้วต้องกลับบ้านแล้วลูกขืนทำไม เร็ว เร็วก่อนที่มันจะตกหนักดูสิดูความดื้อไปเร็วๆ กว่าจะถึงบ้านได้ฝนก็ตกตกหยุดหยุดแต่โชคดีที่พอถึงบ้านปุ๊บฝนก็เริ่มตกหนักขึ้นมาค่ะไม่ตกหนักตอนที่เราอยู่ข้างนอก ดื้อจริงคนเนี้ย